เปิดคอมเมนต์ฮันนี่ ภัสสรถึงกับทนไม่ไหว หลังเห็นคลิปของหนุ่มศรรามน้องวีจิ เรียกได้ว่าเป็นที่ชื่นใจคนเป็นพ่ออย่างที่สุดสำหรับโมเมนต์ชวนให้รู้สึกใจฟู ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มศรราม พระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่นำมาโพสต์แบ่งปันผ่านอินสตาแกรม แอทศรรามเทพพิทักษ์ให้พี่ๆแฟนคลับได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับน้องวีจิ ที่ได้รับรางวัล The Star of Week หรือดาวเด่นประจำสัปดาห์ของทางโรงเรียนอนุบาล เป็นนักเรียนที่รอบคอบใจดีและเป็นมิตร และมีทัศนคติที่ดีต่อการมาโรงเรียน ซึ่งถือว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกสาวดีมากๆ ล่าสุด พ่อหนุ่มโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทศรรามเทพพิทักษ์ เป็นคลิปนาที ป้อนลูกชิ้นน้องวีจิ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ก็เรามีกันอยู่เพียงสองคนวีจิป๊าป๊า ตั้งใจทำงานดูแลแม่ เลี้ยงลูกให้ดี ติดดินแต่บินได้ แอทศรรามแฟนคลับ ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของพ่อลูก ชื่นชมพ่อหนุ่มกับการสอนลูกสาว ชื่นชมลูกสาวมารยาทดีมากๆ ในขณะที่ดาราสาวชื่อดังฮันนี่ ภัสสรเห็นแล้วถึงกับอดใจไม่ไหว คอมเมนต์ชมว่าน่ารักมากเลยลูก ต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ดูแลและสั่งสอนลูกสาวได้ดี คนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณภาพจากคุณศรรามเทพพิทักษ์และแหล่งข่าวจากสยาม news ค่ะ